ดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ไปดูหลานแฝดนะครับ หลานแฝดสองตัวเนี่ย มันกำลังกินนมแพะอัดเม็ดอยู่เนี่ย ดูสิครับ กินกันอร่อยเชียว กินของใครของมัน ตาเอาให้กิน หิวสิ หิวสิ กินไปก่อน แล้วตาชงนมให้ กินกันใหญ่เลยเนี่ย หูตั้งหูกลางกันเลยเนี่ย เห็นน้องเพชรกับน้องพลอย ดูสิครับ เริ่มโตกันแล้ว เริ่มดื้อกันละ เริ่มมีฟันกันละ กัดกินนะครับเนี่ย มีเลียกัดกิน โอ้โห สมัยเป๋าตุงกับมีตังเด็กๆเนี่ย เขาเลียกินนะครับ เลียจนเล็กเลย แต่ไอ้สองตัวเนี่ย มันไม่เลีย มันจับกัดเลย ฟันถ้าจะแข็งแรงแล้วเนี่ย แล้วน้ำนมแม่มันดี